สวัสดีค่ะเพื่อนๆ พามาเบิ่งมะขามเทศนะคะ กำลังออกดอกจ้า บ่ค่อยเท่าใดนะคะปีเนี่ย ดอกน้อยๆ อยู่เลย เดี๋ยวต้องมาพ่นอาหารให้จักคาบก่อนค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวแมงกินหมดนะคะ โอเค ได้กินอยู่เด้ ปีนี้นึกว่าสิบ่ได้กินซะแล้ว เสียงอีหยังย่าง เสียงอีหยัง ไปดูสิ ไปดูสิ เสียงอีหยังย่าง หึ ขยุกขยิกกันแหละ เอาบักกอสุกกลับบ้านกันค่ะเพื่อนๆ สุกแล้วเนี่ย กอสุก โอ้ย เอาไม้ค้ำไว้แล้วมันหายไปไหนน้อ เป็นตาฮักแท้ค่ะ หน่อไม้ก็ยังออกอยู่เด้เพื่อนๆ หน่อตรง ออกพอได้กินไปตลอดทั้งปีอยู่เด้ค่ะ อ๋อ ต้องมาแต่งละค่ะ เดี๋ยวสิหกเนาะ ต้นนี้บ่ออกดอกเลยเพื่อนๆ ปีเนี่ย มีปลูกสี่ต้นค่ะ ห้วยลงห้วยต้นหนึ่ง เหลืออยู่สามต้นค่ะ ตัดแต่งกิ่งใหม่เพราะว่าน้ำท่วมค่ะ แล้วต้นมันสิโค่นนะคะ ก็เลยมาตัดแต่งกิ่งใหม่ มัดใหม่ค่ะ ค่ะ อาจจะมีผลเฮ็ดให้บ่ออกดอกเนาะค่ะ ปีเนี้ย ออกน้อยๆ บ้งกินหมดแล้วค่ะ ไผ่ก็กำลังแตกให้ได้ลำอยู่แล้วค่ะ โอ้ ต้นนี้ได้หลายลำแล้วเด้อเนี่ย ได้สี่ห้าลำละ เริ่มหกแล้วค่ะ เห็นไหม ต้นนี้บ่ไปหน้ามาหลัง บ่ได้กินนำหมู่เขาแล้ว ออกแต่แขนงค่ะ ต้นนี้ลำสวย กอใหญ่ เพิ่งได้แค่สามลำจ้ะ ต้นนี้ต้นน้อยๆ ค่ะ เหมือนเบี้ยผักอะค่ะ เอามาปลูก น้าเอามาให้ ก็สวย ปลูกได้ทันพอปีวะเนี่ย อันนี้อินทผลัม ยังบ่ทันได้ใหญ่เลยค่ะ บ้งกินใบแล้วนี่ เห็นบ่ นี่ บ้งกินใบหมดต้นไม้อะ เฮ็ดจั่งใด หลายคัก บ่ได้ฆ่าแมลงเด้ค่ะ แต่ว่าคือสิบ่ได้กินค่ะ ถ้าปล่อยไว้แบบนี้อะ ต้องฆ่าแมลงจักหน่อยเนาะ สะตอค่ะ สิได้กินหน่วยบ่ ต้นสูงเรียวยาวค่ะ <laughs> มีใบอยู่ปลายๆ หน่อยนึงค่ะ สิรอดบ่ <laughs> สูงคัก หน่อนี่เพื่อนๆ หน่อนางก็มี แต่ว่าคือสิสับยากค่ะ เอาหน่อนี่ไปแกงเปอะหน่อไม้สด คือสิแซ่บค่ะ <laughs> ปลูกเองกินเองค่ะ อันนี้บ่ได้ปลูกดอกจ้ะ ต้นเก่าอยู่กับสวนนี่แล้วจ้ะ หน่อนี่ยาวแล้วเพื่อนๆ อยากหาคนมารับจ้างโละกอนะคะ ให้เหลือลำแค่บ่กี่ลำอะค่ะ ปีหน้ามันสิได้ออกค่ะ โละลำไผ่ออกให้มันแปนๆ แต่งใหม่ดีๆ ค่ะ นี่ ส่ำนี้ละค่ะเพื่อนๆ พามาเบิ่ง แค่นี้ละค่ะ บ๊ายบายค่ะ